ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนาว ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง
สวัสดีค่ะดิฉันมาจากสำนักข่าว International News ตอนนี้นะคะไผ่ทรายได้เข้าท่วมตรงมอเตอร์เวย์แล้วนะคะ มีคนจำนวนมากมายได้มารวมกันขนทรายไปถมที่คลองระพีพัฒน์ ตอนนี้ก็จะมีหลายสถาบันมากไม่ว่าเป็นธรรมศาสตร์ร้อน จุฬาเกษตรอารักบาค่ะตอนนี้นะคะจะเห็นว่ามีความสูงมากมายไม่ว่าจะเป็นจากวันไหนไม่รู้ค่ะกำลังด้วยโอ้ตอนนี้นะคะเราติดไปแล้วสองกองซ้ายนะคะเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าหน้าตาของอาซิสมาเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า มีแสงรำไรจะไปจนถึง แสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว งานมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่
ขอสู้นะครับ
มาช่วยกัน พอดีคู่ผมเหนื่อย
อะไรนะครับ
คู่ผมเหนื่อย ผมไม่ได้อู้นะแต่คู่ผมอู้ผมเลยไม่มีอะไรทำ
อ๋อกินมานะค่ะ กำลังพักเบรกค่ะพักเบรกหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาเอ้ยไม่ใช่ค่ะปลื้มมาตลอดตั้งแต่ตอน5 โมงเย็นนะ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปเกือบ3 ทุ่มแล้วค่ะ แต่ก็ยังสู้ค่ะ
ที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย
ไม่เหนื่อยครับหลวงพี่ไม่ ครับ
รู้สึกปลื้มค่ะที่ได้มาช่วยงานบุญกะจะกลับบ้านแล้วตั้งแต่วันที่แล้ววันอาทิตย์วันจันทร์ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับค่ะเพราะว่าบุญเข้าตลอดเวลาก็เลยค่ะถ้าไม่มีบุญให้ทำก็ว่าจะกลับแต่บังเอิญมีเป็นระยะระยะค่ะ
เธอคงเคยเห็นท้องฟ้าที่ฝนไม่เคยหยุดพรำ เธอคงเคยเห็นกลางคืนที่เหมือนไม่มีวันผ่านไป เคยมีความหวัง จะข้ามสายน้ำด้วยแรงว่ายแต่พอนานนานไปจุดหมายนั้นลอยไปหา
เธอคงจะท้อเพราะบางทีมันก็เกินกำลัง แรงศรัทธาโดนพัดจนพังและจมดิ่งหาย แต่อยากให้รู้ ไม่มีฝนใดที่ไม่สาไป และจะมีรุ้งพรายดอกไม้ที่คอยผลิบาน
อย่ายอมแพ้ จะคอยหยัดยืนอยู่เคียงข้างเธอ เป็นกำลังใจไม่ไปไหนให้เธอพร้อมให้เธอไว้ ฉันเป็นแรงใจ
ไม่มีห่างในวันพรุ่งนี้อาจจะมีเหลือแค่ฉันและเธอกับความหวังถ้าเธอพร้อมฉันก็ไหวแล้วเราจะไป พร้อมๆกัน
ครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าร้านนี้ยังอีกยาวไกลครับ เรียกได้ว่าถ้ากองทรายทั้งหมดเนี่ยอาสาสมัครทุกท่านเนี่ยจะไม่ยอมหยุดครับ เรียกได้ว่า ของเราเต็มเปี่ยมมากจริง ๆ ก็อยากจะให้คนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆที่มาเป็นอาสาสมัครกันในวันนี้สำหรับวันนี้ก็อนุโมทนาแล้วก็ขอสวัสดีครับ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
อดีตของเรา
ปลื้มยิ่งกว่ากระสอบทรายอีกค่ะ ปลื้มเพราะว่านึกถึงบุญออกค่ะ เพราะว่าตั้งแต่รับบุญอยู่ที่วัดมาไม่มีบุญไหนที่ทำนานเป็นงานบุญต่อเนื่องทุกวันแล้วก็เยอะแล้วก็เลยปลื้มเยอะค่ะ เพราะว่าได้มีงานหลายชิ้น
จะคอยหยัดยืนอยู่เคียงข้างเธอเป็นกำลังใจไม่ไปไหนให้เธอพร้อมให้เธอไหวฉันเป็นแรงใจไม่มีห่างในวันพรุ่งนี้อาจจะมีเหลือแค่ฉันและเธอกับความหวังถ้าเธอพร้อมฉันก็ไหวแล้วเราจะไป พร้อมๆกัน แล้วมันผ่านไป
ไม่เหนื่อยค่ะ ถ้าตอบแบบนางเอกก็ไม่เหนื่อยแต่ถ้าตอบไม่นางเอกก็เหนื่อยมากค่ะ หลายวันแล้วค่ะ ปลื้มค่ะ สู้ไหวค่ะ มีน้องๆอยู่กันเยอะเลย
ไม่เหนื่อยค่ะปลื้มปลื้ม ปลื้มที่สุดในสามโลกเลย ก็ดีค่ะ ก็ ถือว่าทุกคนนะคะได้มาร่วมใจแล้วก็ได้มาทำภารกิจพิเศษที่ สำหรับคนพิเศษเท่านั้นแล้วก็ภารกิจนี้ก็ถือว่าทุกๆเม็ดทรายทุกๆหยาดเหงื่อทุกๆเชือกทุกๆเส้นก็ขอให้เป็นกำแพงแก้วที่เป็นทำนบกั้นให้ทุกคนปลอดภัยในรั้วที่พวกเราช่วยกันสร้างด้วยใจของผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์
จะคอยหยัดยืนอยู่เคียงข้างเธอเป็นกำลังใจไม่ไปไหนให้เธอพร้อมให้เธอไหวฉันเป็นแรงใจไม่มีห่างในวันพรุ่งนี้อาจจะมีเหลือแค่ฉันและเธอกับความหวังถ้าเธอพร้อมฉันก็ไหวแล้วเราจะไป พร้อมๆกัน แล้วมันต้องผ่านไป ขอเพียงกำลังใจไม่มีหาย จะคอยยืนอยู่เคียงข้างเธอเป็นกำลังใจไม่ไปไหนให้เธอพร้อมให้เธอไหวฉันเป็นแรงใจไม่ มีห่างในวันพรุ่งนี้อาจจะมีเหลือแค่ฉันและเธอกับความหวังถ้าเธอพร้อมฉันก็ไหวแล้วเราจะไป พร้อมๆกัน
โอ้ เห็นแล้วก็ชื่นใจมากนะจ๊ะ ไม่ใช่ชื่นใจเพราะน้ำท่วมนะ แต่ชื่นใจที่ทุกคนได้ใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาส ในการสร้างบารมี ถ้าเราไม่เหนื่อยแล้วเราจะไปได้บารมีมาจากไหน ไอ้ที่ว่าบุญหล่นทับเนี่ยไอ้นั่น เป็นคำขวัญหลุๆมีแต่อย่างอื่นหล่นมากกว่าเนาะ แล้วก็ต้องสร้างบารมี แล้วก็เราจะได้ถือโอกาส วิกฤตนี้นะจ๊ะ ได้สร้างความสามัคคีกันทั้งชาติเลย หรือทั้งโลกนี้ก็ยังได้ มีส่วนร่วมกันอย่างนี้นะจ๊ะ จะเหน็ดเหนื่อยอย่างไรเนี่ยเราก็เอาตอนนี้แหละ เนาะแล้วควรภูมิใจเลยนะจ๊ะว่าร่างกายที่พ่อแม่ให้มาเนี่ย เราได้นำมาใช้ในการสร้างความดี โดยเฉพาะในช่วงวิกฤต ของ ชาติที่เกิดขึ้นในคราวนี้เห็นไหมจ๊ะ ที่พี่น้องของไทยส่วนใหญ่เจอภาวะวิกฤต น้ำท่วมเนี่ย เราได้อุทิศแรงกายแรงใจโดยใช้ร่างกายที่บิดามารดาให้มาเนี่ย เอามาสร้างบารมีบุญนี้ถึงท่านด้วยนะจ๊ะเนี่ยไม่ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่หรือ ละจากโลกนี้ไปแล้วก็ตามนี่จ้ะ ถึงบรรพบุรุษด้วยถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่นะจ๊ะ
จะคอยหยัดยืนอยู่เคียงข้างเธอเป็นกำลังใจไม่ไปไหนให้เธอพร้อมให้เธอไหวฉันเป็นแรงใจไม่มีห่างในวันพรุ่งนี้อาจจะมีเหลือแค่ฉันและเธอกับความหวังถ้าเธอพร้อมฉันก็ไหวแล้วเราจะไป พร้อมๆกัน แล้วมันต้องผ่านไป ขอเพียงกำลังใจไม่หาย จะคอยหยัดยืนอยู่เคียงข้างเธอเป็นกำลังใจไม่ไปไหนให้เธอพร้อมให้เธอไหวฉันเป็นแรงใจไม่มีห่างในวันพรุ่งนี้อาจจะมีเหลือแค่ฉันและเธอกับความหวังถ้าเธอพร้อม ฉันก็ไหวแล้วเราจะไป พร้อมๆกัน
ให้แข็งแรง ให้อายุยืนยาว ให้เข้าถึงธรรมทุกคนนะลูกนะ เอาไปอมให้ฟังที่ทำแทน เอาไปแบ่งกันอมแล้ว